สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะขอพูดถึงน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ทำให้อดนึกถึงเบื้องหลังความสำเร็จของน้องไม่ได้นะครับเพราะว่าเบื้องหลังความสำเร็จของน้องนะครับก็คือคนที่นั่งอยู่ข้างๆนั่นก็คือโค้ชออสนั่นเองนะครับน้องบีมนะครับก็ได้เข้าสู่วงการวอลเลย์บอลโดยที่มีการแข่งขันในรุ่นเยาวชนนะครับจนสุดท้ายแล้วทางโค้ชออสเองนะครับก็ได้ให้โอกาสโดยที่ให้บีมและก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีอายุน้อยมากๆนะครับที่เข้ามาเก็บตัวแล้วก็ร่วมซ้อมกับรุ่นทีมชาติชุดใหญ่เลยซึ่งก็ถือว่าสองผู้เล่นนี้ได้สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับมีการลงสนามบ้างลองผิดลองถูกบ้างนะครับกว่าที่จะมีโอกาสและก็ได้เล่นในทุกวันนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าสองสาวนี้ต้องทนเหนื่อยแล้วก็ทนลำบากมาพอสมควรนะครับกว่าที่จะกลายมาเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มดุดันและก็โดดเด่นได้ขนาดนี้นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปว่าการฝึกฝนตั้งแต่อายุน้อยๆช่วงที่โค้ชออสนะครับได้นำมาฝึกก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเยาวชนเพียงแค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีแล้วก็พิมพิชยา ตอนนั้นนะครับก็จะมีผู้เล่นอย่างเพียวอัชรพรด้วยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ถูกฝึกหัดอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นยุคของเจ็ดเซียนจนกว่าทั้งหมดนี้จะได้มาผลสำเร็จในทุกวันนี้นั่นหมายความว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างลึกซึ้งเลยก็คือโค้ชออสนั่นเองนะครับจากตรงนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพิมพิชยาก๊กรัมย์มากมายมหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและก็สามารถที่จะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่อย่างที่เราเห็นได้ทุกวันนี้รวมถึงโอกาสที่ไปเล่นต่างชาตินะครับนั่นก็คือต้นสังกัดเดิมที่เล่นให้กับลีกญี่ปุ่นอยู่ทุกวันนี้นะครับและก็ที่โดดเด่นและก็น่าสนใจก็คือการเล่นกับยุโรปหรือว่าเล่นกับทีมใหญ่ๆก็สามารถที่จะเล่นบอลได้สุดยอดมากๆเลย ก็ยังมีหลายคนนะครับรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ก็มองว่าการที่บีมพิมพิชยามีโอกาสไปเล่นลีกนอกหากเล่นลีกยุโรปก็คงไม่สามารถที่จะต่อกรกับคนยุโรปได้เพราะว่าตัวเตี้ยและก็ความสูงน้อยแต่จริงๆแล้วนะครับอย่างที่ได้บอกไปก็คือการที่แข่งในระดับเนชั่นลีกนี่ก็เป็นระดับทีมชาติระดับที่เล่นกับผู้สูงแล้วหากว่าน้องบีมสามารถที่จะต่อกรหรือว่าสามารถที่จะตบผ่านได้นั่นหมายความว่าการันตีถึงคุณภาพและก็ความสามารถของน้องเพราะฉะนั้นนะครับจุดตรงนี้อย่างที่ได้บอกไปว่าภาพเมื่อกี้นะครับทำให้เรานึกถึงว่าความสำเร็จของน้องในทุกวันนี้เกิดจากผู้ที่ มีจุดเริ่มต้นแล้วก็ชักจูงนำพาน้องมาถึงจุดนี้ได้ นั่นก็คือโค้ชออสนั่นเองนะครับ ต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่สร้างนักกีฬาที่มีคุณภาพได้ทุกวันนี้นะครับ เราแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะต้องติดตามผลงานและรอเชียร์กันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ